กำลังสิพอกินเลยพุ่นน่ะหนึ่งหมู่สองหมู่ นี่ บานเธอเลือดทีเล่เลยเบิ่ง กำลังดอกกำลังบานกำลังงาม พี่น้อง ดอกกำลังบานกำลังงามพี่น้องมันกินได้บ่ บอกกี่บุญแน่เนี่ย บอกกี่บุญแน่พี่น้องมันกินได้บ่ ว้ายระเบิงระเบิง เบิ่งห้อยทากมากิน เบิ่งห้อยทากมากัดมัน พี่น้องระเบิง ห้อยทากมากัดมันเบิ่ง ยายบลบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่ใจดอกว่ากินได้กินบ่ได้แต่ก็ถามเพื่อนมันก่อนคันกินได้ก็สิ กล้าเสี่ยงกินบ่ล่ะ เบิ่งดอกตูมมันเนี่ยงามงามไหมดอกตูมไหมแม่ระเบิ่งพี่น้อง ระเบิ่งดอกตูมมันไหม มันกินได้บ่เฮ้อมันกินได้บ่แต่มันกินหอมเลยพี่น้องมันบ่ขิวหยังเลย เป็นตะหวานเป็นตะแซ่บอยู่ หอมหอม หอม งามแต่ว่ามีห้อยหยังมาเจะมาเตะมาตองอยู่เนี่ย ห้อย ทากห้อยหยังกินอยู่ โอ้ย หลายอยู่หลายอยู่พี่น้องมันเกิดเป็นมุงเกิดเป็นยมอยู่ในป่าอัน ป่าบักตำแยฝรั่ง นะยายบลสิพายางมาอีกไปเรื่อยๆ เนี่ยพี่น้องมันสิอยู่เป็นหมู่จังเสียอยู่ในป่าบักตำแยฝรั่งเนี่ย คล้ายๆเบิ่งจังนึงก็คล้ายๆเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเบิ่งยายบลเตะมัน ยายบลเตะหญ้าออก มันสิเป็นหมู่ยุงสิแม่พี่น้องนี่แม่นี่แม่ นี่แม่มันกินได้บ่ มันกินได้บ่พี่น้อง เนี่ยเบิ่งดูมัน ก็มีห้อยมาเจาะมาหยังอยู่เด้เนี่ยเบิ่งเปียงนี่นี่ เนี่ยอันนั้นก็ยายบลเก็บกองไว้นั่นเห็นบ่ มันสิเกิดแบบนี้ล่ะเกิดอยู่ในป่าบักตำแยฝรั่งยังเสียพี่น้องนี่แม่ โอ้ยมันแนวใดนี่เหรอ เบิ่งห้อยอีหยังกิน หอม ยายบลเตะเบิ่งหั่น ยายบลเตะมันแตกเบิ่งหั่น เอาสิพายางเบิ่งอีก เบิ่งพี่น้องพี่อีกหมู่หนึ่งอ่ะ พี่น้องเอ้ยระวังระวังระวัง ระวัง บาด เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเปิดหญ้าขึ้นเบิ่งหลายเลย เอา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 มันเป็นตาสอนเห็นแล้วเบิ่งอ้ายระวังระวัง อุ้ยมันกินได้บ่พี่น้องมันเสียดายแท้ฮะเนี่ย มันกำลังสิบานมันกำลังสิพอกินเลยเนี่ยพี่น้องระเบิ่ง หอม หอมพี่น้อง อุ้ยยายบลสิบ่ทันได้ลกได้หยังมันดอกเอาไว้นี่ก่อน หาผู้ใดว่ากินได้ยายบลสิมาเก็บเอาพี่น้องมันหลายมันหลายพี่น้องหลายหลาย ว้าย ตายตายตายแล้วบ้างแล้วบ้าง ว้าย อยู่รอหนทางรอบ้านนี่แม่พี่น้อง อยู่รอบ้านนี่แม่อันนี้ยายบลเก็บของไว้ หุยคือวางสั่นบัด โอ้พี่น้อง อยู่ข้างทางป่าอก เฮ็ดเผิงหวาน อุ้ยแก่นแก่นแต่ว่า แก่นแก่นแต่ว่าไอ้ ทากเขาแทะกิน ทากละคิดว่าทากละแทะกินนี่ จะเขาเกิดแต่ย้ำไหนบุ อยู่ข้างทางอยู่ต้นโอ๊กพี่น้อง นี่ต้นโอ๊กเห็นบ่ นี่แต่ใบโอ๊กหล่นขับถีบขับเดียนอยู่นี่ มันก็อาจสิเกิดอยู่แต่ว่าเฮา แบบว่าแถวนี้เฮาบ่ใครได้มาแล้วก็มันบ่หลาย คิดว่านะ ถ้าปีหลายก็สิหลาย ปีหลายก็สิหลาย แต่ว่าปีนี้ตรงใดก็บ่ใครมีน่ะแถวเนี่ยพี่น้อง แถวบ้านตาลู่นี่นี่บ่ใคร ปีนี้เห็ดเผิงหวาน บ่ใครออกพี่น้อง อุ้ยดอกอันนี้คืองามเถอะ โอ้ยบ่หมุน ปลาหยามาฮ่านี่แม่ ดอกนี้หยังนี่มันคืองามแท้ อันยะ ดอกไม้ป่าจังไหนมางามแท้บาดนี่ นี่แหละกะยางมาหาส้มนั่นส้มนี่ไปเนาะพี่น้องก็เห็นนั่นเห็นนี่ไปเนาะ อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะบ่ได้อยู่ไกลอยู่กวางดอก จับได้บ่ มันตูมตอนนี้มันมาทันในบาน กำลังตูมอยู่ งามสิพี่น้อง ใส่ละมันคือบ่มีอีกในเห็ดนี่ คือมีซ้ำนี่ คือเห็นดอกเดียวพอว่าซ้ำนั่น ข้างล่างนี่เหลืองพอเป็นทอง เหลือง ใบอันนี้แล้วนี่ ใบเมเบิลนี่เห็นบ่พี่น้อง เหลืองพอเป็นทองอโลด ปิวลงมาบัดนี้เวื้อเวินเวื้อเวินเวื้อเวินลงมา มันกะฤดู ใบไม้ร่วงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงเขากะจะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วไง เมื่อหนาวพอแล้วบัดนี้เขาจังสิ โป่งดอกโป่งยอดออกมาไหม พี่น้องบนหินยางผ้ายางเหล่นนี่น้ำมูนี่ล่ะ นี่พี่น้องมันก็บ่ไกลบ้านเด้น่ะ นั่นเหลียวเห็นบ้านพ่อใหญ่อยู่ นี่ ย่อมนี่ที่เห็นเห็ดเผิ้ง เห็นเห็ดเผิ้งอันหวานนั่น ดอกหนึ่งนั่น เขาตัดหญ้าออกแล้วหญ้ากำลังเขียวชอุ่มพี่น้อง แต่ว่าก็คงจะบ่ได้ตัดได้เกี่ยวอีกดอก เพราะว่ามันนั่นแล้ว มันหล้าแล้ว มันหล้าแล้ว จักหน่อยก็หิมะลงแล้ว ตายเบิดแล้ว นี่อยู่ในนี่สิเห็ดอันที่อันนั้นหลายอยู่นั่น เห็ดที่ว่า ยายบลว่ามันกินได้บ่น่ะพี่น้อง งามหอมเด้ เบิ่งจังหนึ่งมันก็คล้ายๆเห็ดปวกนี่แหละ เบิ่งจังหนึ่งก็คล้ายๆเห็ดปวกพี่น้อง นี่อยู่ในป่านี่ ถ้ามันกินได้ยายบลยังสิมาเก็บเอา แต่ว่าก็ โอ้ มันก็บานแล้วแหม มันบานมันสินั่นละแม่นั่นพี่น้อง เห็นในย่อมนั่น สะพาน สัตว์หลายยามมื้อคืน พวกอีเห็น พวกหมูอัน หมูจีด หมูปากแหลมๆน่ะแหมพี่น้อง มันมาแหม เนี่ยจังซี่น่าสิมีเห็ดถั่วเห็ดหยังเนาะ น่าสิมีเห็ดถั่วเด้ เห็ดถั่วที่ว่าเป็นไอ้อันนั้นขาวๆขึ้นนั่นแหม แต่ว่าบ่มีดอกพี่น้อง ไอ้บลสิพาย่างไปพู้น ไปสุดถนนใหญ่พู้น แล้วก็เข้าบ้าน พ้อกุชชี่ กุชชี่มาหาจับหนู หาจับหนูอยู่ข้างคลองนั่น ข้างกองหญ้า ยายบลเอิ้นใส่แล่นเข้าบ้านจ้อย เอ้า เดี๋ยวยายบลสิพาย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ออกกำลังกาย พอได้มีแฮง พี่น้อง บัดนี้ยายบลมาพ้อเห็ดข้างต้นสนน้อยนี่ มันเห็ดอีหยังบัดนี้ เอ้า พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ น้องว่าเห็ดอีหยังบัดนี้ อันเนี้ย ดอกใหญ่เด้ ดอกตูมมัน แต่ว่าดอกใหญ่เด้พี่น้อง ดอกมันเป็นลักษณะแบบนี้บัดนี้พี่น้อง นี่ นี่ ดอกตูมมัน อันนี้มันเป็นดอกตูมมันบ่ทันนี่ อันนี้มันเป็นดอกตูมบ่ทันบาน ถ้ามันบานมันสิเป็นแบบใด มันกินได้บ่บัดนี้พี่น้อง ฮะ พี่น้องว่ามันกินได้บ่เนี่ย ฮะ ยายบลคือบ่รู้จักอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้อง มันกินได้บ่พี่น้อง หมู่บักใหญ่หนึ่งนี่ นี่ ข้างในมันคือเป็นจั่งซี้ ข้างในมันคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง เอา ยายบลสิถ่าย ยายบลสินั่นให้เบิ่ง มันสิซูมมาให้เบิ่งพี่น้อง มันกินได้บ่ มันกินได้ไหม ถ้ากินได้ยายบลจะมาเก็บเอา กินได้หรือเปล่า เพียหมู่บักใหญ่หนึ่งเพีย เพียยังดอกงามงาม ละเบิ่งละเบิ่ง โอ้ย พี่น้องมันกินได้บ่ บอกยายบลแน่ เพียกำลังเกิดเต็มเลย เพีย มันกินได้บ่พี่น้อง มันกินได้บ่ บอกยายบลแน่เนี่ย บัดนี้เบิ่ง บัดนี้อยู่เหง้าอันนั้นเด้อ บัดนี้เด้ บัดนี้พาไปเบิ่งอยู่เหง้านั่น มันก็มีไปทั่ววะเนาะ เห็ดนี่ก็ได้นี่ ยายบลย่างมาข้างนี่ละ ย่างออกกำลังกายมาเรื่อยๆ บ่อนที่เคยมานี่ละพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มันขึ้นอยู่นำขอนไม้ มันขึ้นอยู่นำตอไม้ โอ้ย แดดส่องหน้าพี่น้อง เบิ่งต้นบักแอปเปิ้ลต้นนี้วายแล้ว แอปเปิ้ลต้นนี้วายแล้วพี่น้อง แล้วเบิ่งแมง แกว่าแมงอีหยังดอกนี่ บินยัวยัวอยู่ Hello. What?
Yeah, I need clean inside.
ฮะ
I have headaches.
Okay. Yeah, yeah, thank you. พ่อใหญ่อัน ไปหับนักเรียนกลับมา แวะเอาอันนั้นมาส่ง แวะเอายามาส่ง ซื้อยาแก้ปวดมาให้เมีย <laughs> พี่น้อง เอาส่ำนี้ละฮอดบ้านแล้ว